กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I Love Bitcoin นะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ก็อย่างแรกก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ คลิปมีประโยชน์จากช่อง I Love Bitcoin ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บมาใหม่นะครับ เป็นเว็บขุดเหรียญ SHIBA นะครับ Meeting ตัวนี้นะครับผมนะก็มาใหม่นะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สามารถกดมาสมัครกันได้นะครับ พอกดเว็บเข้ามาใช่ไหมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการใส่ที่อยู่ของเหรียญ SHIBA ท่านผู้ชมครับเอามาจาก Binance นะครับผมนะเอา Binance หรือ Coinbase อะไรต่างๆก็ได้นะครับผมนะเอามาใส่แล้วก็ตั้งค่ารหัสผ่านสี่ตัวขึ้นไปแล้วก็กด get start meeting นะครับผมนะก็แค่นั้นก็จบเลยนะครับนะ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็จะมันก็จะมาสู่หน้านี้ อันนี้คือผมทำการขุดไปแล้วนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกก่อนแล้วกันเนาะส่วนแรกก็คือการถอนนะการถอนนะครับขั้นต่ำมันจะอยู่ที่ประมาณสูหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแสนซาโตชิเลยเหรออันนี้ผมได้แค่หมื่นห้าอยู่นะ เออเยอะมากๆเลยนะครับแล้วแม็กนี้ก็ถึงเป็นล้านนะล้านชิบ้าเลยนะ เครือเครือข่ายของชิบ้านี่จะเป็น บี อี พี ยี่สิบนะครับผมนะนั่นแหละครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ สุดยอดนะครับในส่วนตรงนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวเนี้ยถ้าเราลืมอีเมล โอ้ยไม่ใช่ดิ ลืมรหัสผ่านครับแล้วก็จะสามารถใส่อีเมลตรงนี้ได้นะครับเพื่อทำการกู้นะครับผมนะกู้รหัสผ่านได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น speed นะครับ speed ตรงนี้ที่เราได้รับฟรีๆนะครับก็คือ การขุด หนึ่ง H ทับ S นะครับผมนะ ก็ เรามีเวลาขุดอยู่ที่ประมาณเกือบ สองพัน วันอ่ะก็คือเนี่ยเห็นไหม หนึ่งพันแปดร้อยเก้า day สิบสามชั่วโมงห้าสิบสามนาทีมันบอกหมดเลยนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับสามารถขุดได้ทั้งมือถือทั้งอะไรต่างๆขุดได้หมดเลยนะผมนะก็นั่นแหละนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของของตรงนี้ก็สามารถมาขุดกันได้นะครับผมนะก็จะขุดได้วันละประมาณพันชิบ้านะ อันนี้ขุดมาหลายละก็ได้หมื่นหมื่นห้าละนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากขุดนะครับสายฟรีนะครับก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะนี่เห็นไหมไม่ไม่แนะนำให้ลงทุนเลยเพราะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงสูงนะก็ใครคิดจะลงทุนนะครับก็ไปศึกษาเยอะๆนะ ไปศึกษาข้อมูลอะไรต่างๆก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้นะครับว่ามันจ่ายจริงหรือเปล่านะสำหรับเว็บเว็บนี้นะสำหรับสายฟรีนะครับผมนะ สำหรับสายฟรีนะก็มาดูตรงที่ Payout แล้วกันนะ Payout มันก็คือที่เขาแบบ คนที่แบบถอนนะเออเนี่ยก็มีคนถอนไปนะผมนะ withdraw เนี่ยก็วันที่เนี่ยวันวันนี้เลยเนี่ยก็ถอนทั้งหมดโอ้โหกี่ล้านแล้วเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าเว็บมันจะบินตอนไหนนะครับผมนะถ้าเว็บบินตอนไหนก็นั่นแหละนะครับก็คือตอนตอนนั้นเลยนะครับที่แบบ นั่นแหละก็คือไม่สามารถแบบขุดได้แล้วนะครับนะในส่วนตรงนี้ก็ลองมาขุดกันดูฟรีๆกันก่อนก็ได้นะครับผมนะไม่เสียหายอะไรนะครับผมนะก็อย่าเติมแล้วกันนะย้ำนะครับอย่าอย่าเติมแล้วกันมาขุดกันฟรีๆดีกว่านะครับในส่วนของตรงนี้นะนั่นแหละนะครับผมนะไม่แนะนำเลยให้เติมนะครับมาขุดฟรีๆแบบอย่างผมเนี่ยเออ ปล่อยไว้อีกยี่สิบวันหนึ่งเดือนก็มาอัปเดตกันถอนให้ให้ให้ดูนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ในส่วนของของตรงนี้ก็มีแบบว่าการ เชิญเพื่อนด้วยนะครับผมนะก็สามารถเชิญเชิญเพื่อนนะครับในส่วนของของตรงนี้นะเชิญเพื่อนได้อะไรต่างๆได้นะครับผมนะยัวตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะก็คือ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถกดขุดในมือถือแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยครับออกจากเว็บเลยอันนี้ผมก็ออกจากเว็บนะครับปล่อยขุดไปเลยยาวๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมนะ นั่นแหละนะครับสายฟรีของพวกเราแล้วผมนะก็รับแรงขุดไปเลย หนึ่ง H S นะครับผมนะแรงขุดตัวนี้ผมว่ามันน่าจะขุดได้วินาวินาไอต่อวินาทีน่าจะ ศูนย์จุดหกเก้าสี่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  ชิบะตัวตัวนี้แหละครับ นั่นแหละนะครับ ก็โอเคนะ ก็รู้แล้วนะครับวิธีการขุดอะไรยังไงนะครับผมนะก็มาขุดกันได้เลยนะครับผมนะสายฟรีนะครับผมนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมนะตรงนี้นะอย่าเลยนะครับผมนะถึงแบบมันจะถอนได้จริงอ่ะแต่ไม่แนะนำให้ลงทุนไม่ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผมนะเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับบอกแล้วนะ ในส่วนของตรงนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่คลิปดีจากช่อง I Love Bitcoin ด้วยนะโอเคนะกดกระดิ่งไว้เลยเราจะไปสู่ประมาณหนึ่งร้อย subscribe ด้วยกันนะไปกันเลยโอเคนะครับผมนะแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผมนะโอเคบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันนะสวัสดีครับผม ก็ไม่ไม่มีอะไรละลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปกดขุดง่ายๆเลยโอเคแล้วเจอกันสวัสดีครับ